เรื่องประหลาดใจมันเกิดขึ้นก็คือว่ามีคนไม่เห็นด้วยกับร่างนี้เนี่ยโผล่ไปโหวตนะครับผมว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยเยอะมากๆจนเราก็งงกันคุณผู้ชมว่าคนรักกอรมนเนี่ยมันมีเยอะขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
ประเด็นคือมันเป็นกอรมนด้วยไงแล้วพอมีกอรมนกับเหตุจำนวนแบบนี้คนมันก็เลยตีความกันไปว่าเฮ้ยคุณคุณเว้ยมันเป็นไปได้ไหมคุณผู้ชมที่เสียงของการที่โหวตไม่เห็นด้วยเนี่ย
ใช่
ค่ะ
อืม
มันเยอะมากเนี่ยเป็นไปได้ไหมเนื่องจากว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่แลนสไลด์
อ่า
ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเกิดเหตุอัศจรรย์เกิดขึ้นนะครับผมคือมีคนไม่เห็นด้วยกับร่างนี้นะคุณผู้ชมไม่เห็นก็คือมีคนไม่เห็นด้วยว่าจะยุบอ่ะ
อืม มีคนค้านน่ะมี
อ๋อ
มีคนค้านอ่ะ
คนค้านการยุบกอรมนอ่ะ
อรมนใช่
เพราะร่างนี้มันว่าด้วยเรื่องยุบ
อืม
แล้วก็ขอเสียงคนที่เห็นด้วย
โห
อืม
กับคนที่ไม่เห็นด้วย
เหรอ
เรื่องประหลาดใจมันเกิดขึ้นก็คือว่ามีคนไม่เห็นด้วยกับร่างนี้เนี่ยโผล่ไปโหวตนะครับผมว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยเยอะมากๆจนเราก็งงกันคุณผู้ชมว่าคนรักกอรมนเนี่ยมันมีเยอะขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
อืม
เพราะว่าก็มีคนโพสต์ในใน X ใน Twitter เหมือนกันเช่นแบบปกติเวลาจะให้โหวตอะไรพวกนี้ไม่เห็นมีใครกระตือรือร้นจะมาโหวตเลย
เออ
อืม
อยู่ดีๆไอ้พอเป็นไอ้กรมนนี่โอ้โหยอดโหวตไม่เห็นด้วยนี่มันพุ่งกระจุยกระจายในช่วงกลางดึกที่ผ่านมาถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมีช่วงที่เห็นด้วยเนี่ยกลับมานำชนะ
อืม อ่
อืม
พอเช้ามาวันนี้เนี่ยไอ้ไม่เห็นด้วยนี่
า
ขึ้นมาอ่า
ตีคืนมาอีกแล้ว
อืมก็เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าจริงๆแล้วหนึ่งมันเป็นเสียงของประชาชน
จริงๆหรือเปล่า
อ่า
นะครับที่มาแสดงความเห็นกันแบบประชาชนต่อประชาชนคือ yes กับ no อ่ะ
อ่า
มันเป็นประชาชนกันหมดหรือเปล่า
อืม ใช่
อ่า
นะครับหรือว่าเออจริงๆแล้วมันเป็นประชาชนที่สนับสนุนการยุบกรมน
อ่า
กับกลุ่มที่เหมือนแบบอาจจะเสียประโยชน์จากการยุบกรมนหรือเปล่าเออนะครับ
อ่า ใช่เพราะว่าต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งจริงๆว่าประเด็นคือมันเป็นกรมนด้วยไงแล้วพอมีกรมนกับเหตุจำนวนแบบนี้คนมันก็เลยตีความกันไปว่าเฮ้ยคุณคุณเว้ย
ใช่ อืม
ลักษณะแบบนี้นะครับคุณผู้ชมนะเราก็เลยงงกันว่าเฮ้ยการที่อันนี้ผมตั้งคำถามนะว่ามันเป็นไปได้ไหมคุณผู้ชมที่เสียงของการที่โหวตไม่เห็นด้วยเนี่ย
ค่ะ
อืม
มันเยอะมากเนี่ย
อ่า
แล้วมันก็เลยเป็นการแสดงให้เห็นว่าเอ้ยหรือว่ามีคนรักกรมนเยอะมากขนาดนี้เนี่ย
อืม
อืม
มันเป็นไปได้ไหมเนื่องจากว่าเพื่อไทยเนี่ยไม่แลนสไลด์
มันวน ถ้าวนมายังไง
มันเป็นไปได้ไหมไงเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่าทุกเรื่องเนี่ยมันมีมันมีสิทธิ์จะเกี่ยวข้องกับไม่แลนสไลด์ทั้งหมดหรือเปล่า
ก็เพราะก็เพราะไม่แลนสไลด์นั่นแหละ
เออ
เออพูดกันจริงๆณช่วงนี้ของสังคมอะ
อืม
อะไรที่มันมาลักษณะการอะไรที่มันเป็นเก่าก่อนและไม่จำเป็นน่ะคะแนน
อืม
อืม
มันพุ่งอยู่แล้ว
อ่า
แต่พอเป็นกอรมนเนี่ยเรากลับเห็นว่าคะแนนไม่เห็นด้วยมันเยอะก็เลยถามว่ามันเป็นไปได้ไหมที่เออรัฐบาลมันไม่แลนสไลด์
อืม เออมัน
โอ้
ไหม
เป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนาะนะครับคือทุกอย่างบางทีมันอาจจะวนกลับมาที่เรื่องของการไม่แลน
เออ
ไม่แลนสไลด์
สไลด์ก็ได้นะครับคุณผู้ชม
ใช่